อยากรู้ไหมคะว่าน้ำมันเถื่อนของกลางพร้อมเรือ3ลำที่หายไปจากพื้นที่ควบคุมอ่าวสัตหีบจังหวัดชลบุรี มีมูลค่าที่ต้องจ่ายเท่าไหร่หากต้องการเอาออกแบบถูกกฎหมาย ดิฉันขอเทียบเคียงกับเคสน้ำมันเถื่อนที่เคยถูกจับกุมของเรือลำหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะคะ ตามเอกสารค่าปรับฉบับนี้ค่ะ นี่เป็นค่าปรับที่ต้องจ่ายให้กับกรมสรรพสามิตข้อหามีไว้ในครอบครองซึ่งสินค้ามิได้เสียภาษี เป็นเงินกว่า 9,200,000 บาทค่ะ ค่าภาษีจริงที่ต้องจ่ายอย่างคดีที่ดิฉันยกตัวอย่างนี้นะคะ เป็นน้ำมันเบนซิน เมื่อคูณกับจำนวนลิตร คิดเป็นเงิน 4,600,000 บาท และยังมีภาษีเพื่อราชการท้องถิ่นที่ต้องจ่ายอีก 10% รวมๆคดีนี้ค่ะ เจ้าของยอมจ่ายค่าปรับไปกว่า 14 ล้านบาท เพื่อเอาของกลางออก ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงค่าปรับตามพรบสรรพสามิตนะคะ ยังไม่นับรวมความผิดตามพรบศุลกากร ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับ 4 เท่าของราคาของที่รวมค่าอากรเข้าด้วยแล้วค่ะ แน่นอนค่ะว่าน้ำมัน 300,000 ลิตร พร้อมเรือที่หายไป หากรวมค่าปรับตามที่กฎหมายระบุไว้ก็ถือว่านั่นคือมูลค่าความเสียหายที่รัฐต้องสูญเสียค่ะ